สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาพี่น้องมาซ่อมรองเท้าครับ เท้าที่ มันขาดครับนี่ แต่ว่าผมจะซ่อม ไปใส่งานครับ ดีกว่าเฮาสิถิ่มครับยังใส่ได้อยู่ครับ ลงทุนบ่ ถึง15บาทหรอกครับ บ่10บาทหรอก ครับคือกาวจะมาใส่ในมื้อนี้ครับผมซื้อมา11บาทครับ แต่ว่ามันใส่บ่เบิดหรอกครับ คือการซ่อมในมื้อนี้บ่ลงทุนเพราะ10บาทหรอกครับ เดี๋ยวมาซ่อมการซ่อมไปนำกันครับว่า จะใส่งานได้บ่ครับ ดีกว่าถิ่มครับยังใส่ได้อยู่ครับมาเริ่มการซ่อมกันเลยครับ นี่ครับกาวที่จะมาซ่อมในมื้อนี้ครับ บ่เบิดพอหลอดหรอกครับ ซื้อแค่11บาท นี่ครับแต่บ่ใหญ่นี่ ซ่อมได้ครับ คือซ่อมมันใส่ได้หลายมื้ออยู่ครับ คุ้มค่าอยู่หรอกครับใครก็ซื้อใหม่อยู่ อ๋อยังใส่ได้อยู่ พื้นมันยังดีอยู่ครับ ทางนี้ก็แตกครับเลย สวมคือกันครับ สวมใส่ไปก่อนครับ ดีกว่าจะถิ่ม ยังใส่ได้อยู่ครับ เบิดกาวบ่พอครึ่งหลอดครับ ประมาณ 5 บาทเท่านั้นครับ แค่ 5 บาทยังใช้งานได้ครับ สำหรับการซ่อมรองเท้า ก็ เสร็จสิ้นแล้วครับ ใช้ได้เหมือนใหม่เลยครับ ลงทุน บ่ถึง10 บาทครับยังใช้ได้คือเก่าครับ ถ้าหากว่า รองเท้าพี่น้อง ใช้งานบ่ได้มันเป็นแบบนี้ ให้พี่น้องเอากาวหลอดมาติดครับ แบบที่ผมทำนี่ครับก็คือใช้ได้คือเก่าครับ ดีกว่าเราจะถิ่มไปซื่อๆยังสิใช้งานนี่ อีกโดนอยู่ครับ ลงทุนบ่ถึง10 บาทครับ กาวหลอดหนึ่งแค่11 บาท ใช้ได้ บ่เบิดครับ ครับกาวยังหลายอยู่ครับ ผมก็เลยอยากให้พี่น้อง ลองเอามาทำ ใส่คือผมนะครับ เพราะว่าพื้นของรองเท้ามันยังดีอยู่ครับ แล้วก็ด้านข้างยังดีคือกันครับ เพียงแต่มันแตกจักหน่อย แต่เลาะส่วนมันนี่ เท่านั้นครับ ใส่ได้ เหมือนซื้อใหม่เลยครับ สำหรับการซ่อมรองเท้าขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและกดติดตามครับ คลิปหน้าผมจะหาเรื่องเล่าสาระดีๆมาฝากพี่น้องอีกต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ฝากกดติดตามช่องปั๋มวัวงามแหน่เด้อครับผม